ออกได้ทุกอาชีพเลยพ่อค้าแม่ค้านะครับผู้รับเหมาสาวโรงงานหนุ่มโรงงานออกได้เลยครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นออกรถคันนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะครับเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีการไปดัดแปลงเป็นรถคงรถคอกมานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเฟืองท้ายเดิมอ่ะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์หรือว่าอาร์ตปัทโลศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปดครับ วันนี้ผมเอารถกระบะมาเอาใจพ่อค้าแม่ค้าเลยครับพนักงานหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนะครับผู้รับเหมานะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมนำรถ ISUZU D-MAX นะครับ D-MAX หนึ่งจุดเก้า แซด HI-LANDER นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับเป็นโฉมปัจจุบันแล้วเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะสวยๆเลยดูสปอร์ตเลยครับอ่ะไฟหน้านี่เขาเปลี่ยนโฉมมาเลยครับนะไฟหน้าจะเป็นไฟไหนหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daytime running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะนี่หน้าใหม่แล้วกระจังหน้าหน้าใหม่แล้วนะครับสวยๆเลยดูดุดันมากเลยครับดูใหญ่ๆดุดันนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับแล้วนี่ครับตรงด้านล่างนี่ครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกมาให้นะครับตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับท่านผู้ชมนะดูออกแบบมามีมิติอ่ามีมิติแล้วก็ ให้มันแตกต่างกับโฉมก่อนแน่นอนนะครับอ่าด้านข้างนะครับด้านข้างมาเลยนี่โห เป็นล้อแม็กซิ่งนะครับล้อแม็กซิ่งเลยขอบสิบแปดนะครับท่านผู้ชมนะขอบสิบแปดจะมาด้วยขนาดยางสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับยางซิ่งปี สองพันยี่สิบ นี่ครับผมบอกเลยว่าดอกเหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะแม็กใหม่นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยแม็กใหม่แน่นอนนะครับ ระบบเบรกนะครับเนี่ยก็เป็นระบบดิสเบรกคู่หน้านะครับผมบอกเลยช่วงล่างนะครับผมบอกเลยนะครับว่าดีมากครับดูจากหัวโช้คต่างๆนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับเดิมๆโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้มันเป็น Hi-Lander นะครับ Hi-Lander เขาต้องมีบันไดข้างมาอยู่แล้วบันไดข้างมานะครับตรงนี้อ่าฮะมีบันไดข้างมาให้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ มือเปิดนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นอ่าสีดำตัดสีดำไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับตรงนี้เห็นไหม บางคนหน้าขวาก็มีโลโก้ Hi-Lander มาให้นะครับตรงนี้ คิ้วกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้รอบคันนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้รอบคัน ยางขอบประตูหรือว่ายางขอบกระจกนะครับเป็นสีดำนะครับตรงนี้อ่าฮะ นี่ครับผมเปิดแผงประตูมาแล้วครับตัวนี้ All New นะครับนี่ครับมันต้อง Open Cab นี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมผมบอกเลยเรามาดูกันครับแผงประตูรถปี สองพันยี่สิบ นี่สวยกริบเลยเหมือนรถป้ายแดงอ่ะเหมือนรถป้ายแดงเลยครับแผงประตูนี้กริบไม่มีรอยขีดข่วนนะครับท่านผู้ชมนะประตูเดิมแน่นอนนะครับประตูเดิมแน่นอนเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับเห็นไหมประตูเดิมนะครับเห็นไหมสวยๆอันนี้กรนะครับก็ไม่มีการขันน็อตนะครับตรงนี้ซอกต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าไม่มีการขยับน็อตเลยนะครับท่านผู้ชมซอกต่างๆอันนี้ครับไม่มีขยับน็อตแน่นอนให้ดูไปเลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คของผมทุกๆคลิปนะเอาให้ดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับสวยงามนะครับไม่มีการตอกใหม่แน่นอนนะครับสวยงามทุกจุดนะครับตรงนี้นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็ล้อนะครับหรือว่าขนาดยางก็เท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมดเลยเพราะว่าเป็นขอบสิบแปดนะครับนี่นะสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดยางปีสองพันยี่สิบนะครับนะตรงนี้คัสซีสวยนะครับคัสซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับตรงนี้ด้านท้ายครับผมบอกเลยว่าอ่าสปอร์ตมากเลยดูแล้วโฉบเฉี่ยวนะครับเพราะอะไรนี่เห็นไหมกันชนท้ายอ่าเห็นไหมเขาออกแบบมาได้ลงตัวกับ match กับรูปลักษณ์หรือว่า body ของรถนะครับเห็นไหมออกแบบมาได้ลงตัวเลยครับแข็งๆเลยนะครับแข็งๆเลยนะตรงฝาท้ายนะครับผมบอกเลยว่าก็จะมีโลโก้ต่างๆนะครับมีโลโก้ ISUZU D-MAX นะครับอ่า Z นะครับตัวนี้ ดี ดี ไอ มีมาให้ครบนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นมีกล้องมองหลัง standard ที่ติดมากับรถหรือว่าติดมาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหมกล้องมองหลัง standard นะครับมือเปิดฝาท้ายก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับท่านผู้ชมมือเปิดโครเมียมนี่ฮะอ่าผมเปิดฝาท้ายมาแล้วอ่ะนี่ผมบอกเลยรถสวยรถสวยดูอย่างนี้ครับดูพวกเม็ดอาร์คต่างๆครับนี่รถเดิมๆท้ายเดิมดูกันแค่นี้พอครับผมดูกันแค่นี้พอแผงตั้งธงแป้งตั้งท้ายนี่ครับแผงตั้งท้ายเดิมนะครับแผงตั้งท้ายเดิมบานพับต่างๆนะครับผมบอกเลยบานพับต่างๆนี่ไม่มีการขยับนะครับไม่น็อตไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้บอกเลยสวยงามมากนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายอย่างที่เราเห็นนะซ้ายขวานี่ก็จะเป็นเอ่อไฟท้ายชิ้นเดียวนะครับติดกับตัวถังเลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนตรงนี้อ่ามาแล้วแน่นๆสวยๆครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับด้านซ้ายก็เหมือนกันสวยงามมากนะสวยงามมาก Open Cab ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาเห็นไหมเปิดมาแล้วนะครับกว้างขวางมากเลยตรงนี้เปิดมาแล้วกว้างขวางมากเลยผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่ารถที่ผมเอามาทำคลิปหรือว่าทำรีวิวมาเป็น guideline ท่านผู้ชมนะครับผมคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วครับอ่ามาดูกันเนี่ยเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมสวยทุกจุดนะครับอ่า ผมบอกเลยนะครับนะ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าอาชีพนะครับ ตอนนี้ออกได้ทุกอาชีพเลย ออกได้ทุกอาชีพเลยที่ผมบอกไปนะครับ ผมอยากเลยครับ เอาง่ายว่าโปรโมชั่นก่อนปีใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่านะโหหนักมากเลยหนักมากเลยเอาง่ายออกรถฟรีดาวน์นะฟรีค่าแรงตลอดการใช้งานนะครับ แล้วก็แถมการรับประกันหลังการขายให้อีกหนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลนะครับ หรือว่าซ่อมศูนย์บริการนะครับ ซ่อมศูนย์บริการไม่ได้ซ่อมอู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เราบอกเลยนะอ่าสวยๆเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับ ด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเปิดฝาโปรงหน้านะครับ เปิดดูฝาโปรงหน้าเลยว่าเฮ้ยหัวน็อตมันจะขยับไหมนะชิ้นส่วนอะไรมันจะเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องพูดเยอะเลย รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมบอกเลยว่าเดิมสนิทแล้วครับน็อตนี่ไม่มีการขยับเลยครับอ่าหัวน็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คฝาโปรงหน้านี่เดิมๆเลยครับ เดิมๆฝาโปรงหน้าเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะ บางๆเลยเนี่ยโอ้โหที่สำคัญเลยเห็นไหม รถนี้มันทำสีฝาโปรงหน้ามานะครับสังเกตกันง่ายๆครับ ช่างหรือว่าอู่นะครับมันจะลืมใส่แผ่นกันความร้อนนะครับเอาง่ายๆเลยที่ผมสังเกตเห็นนะครับรถที่ทำสีฝาโปรงหน้ามามันจะไม่ใส่แผ่นกันความร้อนมาให้เราเลยตอนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะนะคานรับไฟใหญ่หน้าก็เป็นคานเดิมนะคานหน้านี่ก็คานเดิมนะครับเดิมเพราะอะไรดูเม็ดอาร์คนะครับนี่ ตรงนี้นะครับตรงคานนะคานรับไฟใหญ่หน้าด้านซ้ายนะครับก็จะมีแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจก็จะมีบอกเลขคัสซีอะไรเลขเครื่องอะไรนะครับเลขคัสซีนะครับจะเป็น เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ แปด เจ็ด เจ แอล จี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด นะครับอันนี้คือเลขคัสซีเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกเลขเครื่องครับเลขเครื่องตรงนี้อ่าฮะโอ้ผมบอกเลยว่า ก็จะเป็น อาร์ แซด สี่ นะครับ อี ที ซี วี เอฟ หนึ่งเจ็ดแปดหก นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่านะ คันนี้เป็นแผ่นเพจเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมเลยผมบอกเลยนะ สวยงามมากอ่ะสวยงามมากเลยหัวลงหัวน็อตนี่ครับไม่มีขยับนะครับท่านผู้ชมนะอ่าตรงนี้อ่ะ มาดูกันครับอ่าเทอร์โบเทอร์โบเดิมนะครับเทอร์โบเดิม เทอร์โบเดิม cat cat เดิมนะครับไม่มีการตัด cat นะครับท่านผู้ชมนะไม่มีการตัด cat เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส เดิมหม้อกรองอากาศเดิมนะครับตรงนี้อ่ะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะใครที่มองหารถอยู่นะครับรถกระบะเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าผมแนะนำเป็น ISUZU D-MAX คันนี้เลยนะครับนะ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า แซด HI-LANDER เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ สีขาวคันนี้เลยอ่ะจบจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าเออว่าเข้าไปแล้วนะครับรถกระบะแคบเกียร์ออโต้เข้าไปแล้วมันจะมีออปชั่นอะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ ISUZU D-MAX คันนี้นะครับผมบอกว่าภายในของเขานะเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับดูสปอร์ตเลยครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนี่ กุญแจนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจนะเป็นกุญแจรีโมทนะครับมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะมีดอกเดียวเลยตรงนี้กุญแจรีโมทสามารถปลดล็อกได้ล็อกรถได้จากกุญแจรีโมทนี้นะครับท่านผู้ชมนะ สตาร์ทรถเลยผมขึ้นไปนั่งภายในห้องโดยสารเลยอันนี้ครับท่านผู้ชมนะ พวงมาลัยนี้เขาออกแบบมาได้สปอร์ตมากเลยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับพวงมาลัยสามก้านตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างก็จะมี multifunction นะครับตรงนี้ก็จะมี Adaptive Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ Adaptive Cruise Control มีไว้ทำอะไรมีไว้ตั้งค่าความเร็วนะครับโดยที่เราตั้งค่าไว้เลยเซตค่าไว้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับรถมันก็จะทำงานขับเคลื่อนไปเองโดยอัตโนมัตินะครับตรง multifunction นี่ก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเลือกโหมดนะครับอ่าเลือกคลื่นจาก พวงมาลัยกับหน้าจอวิทยุนะครับตรงนี้นะมันสามารถเชื่อมต่อกันได้แล้วก็จะมีรองรับนะครับรับสายนะวางสายจากพวงมาลัยได้นะครับตรงนี้แล้วก็ที่เห็นเพิ่มเติมเข้ามาก็ระบบ safety ต่างๆก็จะเป็น เอส อาร์ เอส Airbag นะครับเป็น เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะครับจะมีตรงพวงมาลัยแล้วก็มีตรงคนนั่งด้าน ซ้ายนะครับตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมบอกเลยนะครับเรามาดูกันครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงเลยออกจากศูนย์ Isuzu มานะครับท่านผู้ชมนะเจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากเรามาเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับตรงหน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเห็นไหมมันสามารถรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้รับสายครับวางสายจากพวงมาลัยได้อย่างที่ผมบอกครับตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้อ่าระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ underlock นะครับแอร์ underlock ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่าเราสามารถเลือกแล้วว่าจะให้ แอร์มันลงตรงไหนนะครับพัดลมแอร์นะครับตรงนี้ให้มันดังเท่าไหร่ให้มันแรงเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าปุ่มปรับน้ำยาแอร์นะครับตรงนี้อ่าฮะอย่างเงี้ยแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับช่องเสียบ power outlet นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เสียบตรงนี้เลยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่ผมเห็นเห็นอยู่นะครับก็จะมีพวกพนักเท้าแขนนะครับช่องเก็บของมีมาให้ตรงนี้นะครับอ่าช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่วางแก้วมีมาให้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่วาง โทรศัพท์นะครับตรงนี้อ่าฮะระบบ safety นอกจากจะเป็น เอส อาร์ เอส Airbag แล้วก็จะมีเป็นเบรกมือนะครับเบรกมือ manual นะครับตรงนี้เบรกมือ manual อ่าฮะ เรามาดูกันนะครับอ่าความเป็นมาของรถคันนี้กันครับอ่าผมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ book service ครบนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานครบนะครับท่านผู้ชม คู่มือการใช้ รถนะครับตรงนี้เห็นไหม ในการใช้รถแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสมุดการรับประกันนะครับอ่านี่ครบเลยตรงนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของระบบเครื่องเสียงนะครับตรงนี้มีครบนะครับมีครบเลย นี่นะครับสำเนารถนะครับผมบอกเลยว่านี่ นี่ครับเห็นไหม เป็นรถมือเดียวนะครับมือที่สองนี่ใครโอนจากเจ้าของเดิมนะครับเป็น Big Car Group นะครับอ่าโอนเป็นชื่อบริษัทของเรานะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็จะบอกเลขคัสซีอย่างที่ผมอ่านไปนะครับ เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ แปด เจ็ด เจ แอล จี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด นะครับอันนี้คือเลขคัสซีนะครับเลขเครื่องก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อาร์ แซด สี่ นะครับ อี วี เอฟ หนึ่ง เจ็ด แปด หก นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ รถคันนี้ผลิตปี ยี่สิบ จดใช้งานปี ยี่สิบ เลยรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูห้องโดยสารแถวที่หนึ่งแล้วนะครับว่าเออมันมี option อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับว่าเข้ามาในห้อง cab เนี่ยเออห้องโดยสาร cab เนี่ยมันจะรู้สึกอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะ ปึ๊บนะ การขึ้นลงนะครับการขึ้นลงครับผมบอกสะดวกสบายแล้วอ่ะนี่เลยโห มันดูกว้างอ่ะมันดูต่างจาก cab รุ่นอื่นที่ผมเคยทำนะครับอ่ะง่ายๆครับการขึ้นลงก็ง่ายๆเหยียบบันไดข้างแล้วเข้ามานั่งนั่งภายในห้องโดยสารตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับไม่รู้สึกว่าอึดอัดผมบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานของผู้พ่อค้าแม่ค้าผู้รับเหมานะครับ หนุ่มโรงงานสาวโรงงานแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะ เอาง่ายๆก่อนจะจบคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูช่วงล่างนะครับแล้วไปทดลอง test drive ครับก่อนที่ผมจะไปฟังราคาพาท่านผู้ชมไปฟังราคาเราไปดูช่วงล่างก่อนดีกว่าไปครับท่านผู้ชมนะก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับเรามาดูนี่ครับช่วงล่างของรถคันนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นกระบอกโช้คนะครับกระบอกโช้คด้านขวานะครับอันนี้ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะดูง่ายๆนะครับนี่เห็นไหม ด้านซ้ายครับ ไม่มีนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะครับท่านผู้ชมนะแหนบนะครับแหนบนี้ก็จะเป็นสามแผ่นนะครับเป็นสามแผ่นครับซ้ายขวาสามแผ่นเลย คานตรงนี้ครับหรือว่าเฟืองท้ายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีการไปดัดแปลงเป็นรถคงรถคอกมานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเฟืองท้ายเดิมอ่ะอ่ามาดูกันนี่ครับผมช่วงล่างด้านหน้าอ่ะช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีพวกบูชปีกนกหรือว่าปีกนกนะครับหน้าซ้ายขวาให้นะครับตรงนะตรงนี้ก็เรียกบูชปีกนกตัวล่างนะครับตรงนี้เห็นไหม สวยๆอันนี้ไม่แตกนะครับไม่เยิ้มนะครับ อันนี้ก็บูชปีกนก ด้านซ้ายอ่าตัวล่างด้านซ้ายครับผมบอกเลยว่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกลูกหมากปลายแหลกหรือว่าลูกหมากลูกหมากกันชักนะครับตรงนี้เห็นไหม สวยๆแล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นลูกหมากกันโคลงนะครับลูกหมากกันโคลงจะอยู่ตรงบนตรงนี้ จะมีตรงนี้มาให้นะครับนี่อย่างนี้มากันคงยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับตรงนี้ก็อ่าเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นอ่าเป็นพวกลูกยางแรงกระแทกนะครับลูกยางแรงกระแทกของรถคันนี้ อ่ะฮะ ผมบอกเลยว่าอ่าผมดูโดยรวมๆนะครับสภาพโช้คนะครับโช้คแล้วก็บูชต่างๆของรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า มันยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะมันยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานป่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาไป test drive ดีกว่า ว่าช่วงล่างของรถคันนี้มันจะเป็น อย่างไรมันจะดีอย่างที่ผมพูดไหมไป test drive กันครับท่านผู้ชมนะเราไปทดลองขับรถคันนี้กันดีกว่านะครับอ่ะอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว HI-LANDER Z นะครับหรือว่า หนึ่งจุดเก้า Z นะครับอันนี้จะเป็นกล้องมองหลัง standard ที่ติดมากับรถนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ไหมผมถอยหลังออกมาเห็นไหมกล้องมองหลังนี่ชัดแจ๋วนะครับวิสัยทัศน์ด้านหลังนี่เราเห็นทุกมุมทุกองศาเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวไปทดลองขับรถกันเลยนี่ ผมบอกเลยว่านะรถคันนี้โอ้โห จัดทรงมาแล้วคำว่าจัดทรงนี้ไม่ได้โหลดนะครับไม่ได้โหลดนะครับท่านผู้ชม เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ standard แต่เพียงแต่ว่าอ่าทางเจ้าของเดิมนะครับ เปลี่ยนล้อนะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดมานะครับท่านผู้ชมนะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดมาไม่ได้จัดทรงอะไรทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถเลยครับอ่า ดูช่วงลงช่วงล่างครับอัตราเร่งมันจะเป็นอย่างไรครับเพราะว่ารถทุกคันนะที่ผมเคยมาทำคลิปมันก็จะเป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาครับแต่คันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า เหยียบนี่พุ่งมากเลยครับท่านผู้ชมนะพุ่งเลยอ่ะ พุ่งเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยกระบะเกียร์ออโต้อ่ะมันจะตอบโจทย์ไหมมันจะแรงไหมแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ เครื่องพันเก้านะครับร้อยห้าสิบแรงม้า แรงแน่นอนนะครับเหยียบนี่นะผมบอกเลยว่าติดเท้าครับติดเหยียบนี่ติดเท้าเลยพุ่งเลยพุ่งพุ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองชูตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่ะตรงนี้อ่ะ อัตราเร่งก่อนละกัน นี่ครับผมบอกเลยว่านะฮะ อัตราเร่งนะผมบอกว่าเปลี่ยนปกตินะเกียร์นี่เกียร์ออโต้นี่เปลี่ยนปกติเลยนะครับ ไม่มีกระตุกด้วยอ่าไม่มีกระตุกด้วย ช่วงลงช่วงล่างนี่ผมบอกเลยว่าดีแน่นอนกล้าการันตีนะ กล้าการันตีเลยอย่างนี้ ติดรถนะครับแป๊บนึงอ่ะผมจะโดดข้ามสะพานตรงนู้นให้ดูตอนนี้รถมันติด ระบบเบรกนะผมบอกไปนะครับมันเป็นระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังเป็น drum นะครับท่านผู้ชมนะ มีระบบ เอส อาร์ เอส ด้วยตรงนี้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมโดดคอสะพานเลยนะท่านผู้ชมนะ นะผมอัตราเร่งดี ดูช่วงล่างกันอย่างเดียวครับผมวันนี้ นี่ครับผมบอกเลยครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างนี่ดีมากเลยดีมากเลยครับโดดคอสะพานแล้วมันไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับแสดงว่ารถคันนี้ศูนย์ตรงครับได้ศูนย์เลยครับนี้อ่ะไม่กินซ้ายกินขวาแน่นอนนะโอ้โห โดดมาเมื่อกี้นี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้แค่สิบยี่สิบนะครับกิโลเมตรนะครับผมบอกเลยเมื่อกี้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกิโลเมตรที่ผมโดดคอสะพานมานะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีอ่ะ อ่ะเราดู เกือบทุกจุดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะว่าผมจะเอา ISUZU D-MAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z HI-LANDER นะครับ ปี สองพันยี่สิบ มาขายเท่าไหร่ เราไปฟังราคากันดีกว่าไป ครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าผมเอา ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ HI-LANDER ปี สองพันยี่สิบ มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาขาย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยพ่อค้าแม่ค้านะครับผู้รับเหมาสาวโรงงานหนุ่มโรงงานออกได้เลยครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นออกรถคันนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะครับเอาง่ายๆว่าใครคิดจะออกรถนะครับติดต่อผมเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.